สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกจะมาทำบะช่อตำลึงค่ะ ก็จะมีหมูบด มีหอมแดง มีผงปรุงรส แล้วก็ซุปก้อนค่ะ น้ำมันพืช แล้วก็อันดับแรกก็เปิดหม้อข้าวนะคะ เสียบปลั๊กไว้ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ แล้วก็กดปุ่ม พอน้ำมันเริ่มร้อน แม่นกก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ใส่หอมแดงลงไป แล้วผัดให้สุกนะคะ ผัดจนมีกลิ่นหอมเลยค่ะ เมนูนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้หม้อหุงข้าวทำค่ะ นี่นะคะ พอหอมแดงก็ใกล้สุกแล้วก็คนเขานิดนึงนะคะ ให้สุกทั่วๆกันเนาะ ต่อจากนั้น เราก็เตรียมไข่ไก่ที่เตรียมไว้2ฟองค่ะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ แม่นกก็ใส่ลงไปเนาะ พร้อมกับน้ำมันแล้วก็หอมเจียวที่เจียว แล้วก็คนแบบนี้ค่ะ กลิ่นเขาจะหอมมากค่ะ แล้วไข่เขาจะหอม แล้วก็จะไม่เหม็นคาวค่ะ เวลาที่ใส่น้ำลงไป ก็จะหอมแบบกลิ่นเหมือนน้ำมันทอดกับไข่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำล้างไข่ที่เมื่อกี้ใส่ไข่มาค่ะ แล้วก็ล้างแล้วก็ใส่ลงไป เติมน้ำค่ะ เติมน้ำให้พอกับที่เราชอบตามต้องการเลยค่ะ ก็ปิดฝาหม้อ คราวนี้พอเดือด เราก็ใส่ซุปก้อนลงไป เป็นซุปก้อนรสหมูค่ะ 1ก้อนเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้ว ปิดฝารอให้เขาเดือดค่ะ พอเดือดก็รอบนี้เราก็จะใส่หมูบดค่ะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ ชอบเท่าไหร่แบบไหนยังไงก็ใส่ตามที่เราต้องการเลยนะคะ คราวนี้ใส่เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาหม้อค่ะ พอเดือดเราก็เปิดฝามานะคะ หมูบดสุกแล้วก็พระเอกของรายการคือตำลึงค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่เยอะๆยิ่งอร่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็เอากระบวยค่ะ กดๆคนๆนิดนึง ให้เขาท่วมน้ำแล้วก็ปิดฝาอีกรอบค่ะ พอเดือด นี่นะคะ เดือดหอมฉุยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ บะช่อตำลึงค่ะ โรยพริกไทยป่นนิดหน่อยเพิ่มความหอมค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ให้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ